โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมกลับมาอยู่กันอีกแล้วนะครับผมกับผมบังเจมส์สายปั่นนะกับช่อง PG Gaming เหมือนเดิมครับผม ห่างหายกันไปนานนะฮะกับสาวถ้ำของเรานะผม Treasures of Aztec ครับผม จะเป็นยังไงนั้นไปดูในเกมกันพร้อมๆไปเลยดีกว่าครับผม ไปฮะ วันนี้บังก็มาด้วยทุน150 บาทนะครับผม ใครเข้ามาดูคลิปบังแล้วเนี่ยยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะผม จะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆต่อๆไปนะผมคลิปใหม่ๆฮะ แล้วก็เหมือนเดิมครับผมสเต็ปเดิมของบังนะ อันดับแรกต้องเช็ดหัวคิวกันไปก่อนนะผมทุน150 บาท ต้องเป็น1 บาทไปก่อนนะผมยังไง ดูเชิงกันก่อนนะผม เอาเบ็ด1 บาทเข้าไหมเพื่อน โอ้โห มีเชิงมาได้อยู่นะผม มีลุ้นอยู่ฮะ เอายังไงดีครับผม เพิ่มเบ็ดกันไปเลยดีไหมฮะ อ่ะมา ไปกันที่เบ็ด5 บาทครับผม ขอจัดหนักกันเลยแล้วกันนะฮะกับทุน150 บาทนะผม กำไรมาแล้วนะครับผมตอนนี้ อย่าเรียกว่ากำไรดีกว่าครับผมเรียกว่าทุนให้เราได้ไปต่อดีกว่านะผมโอ้โหดูดิ มายังสวยครับผมมาเท่าตัวไปแล้วนะฮะ ดอกแรกเท่าไหร่ปังเข้าไป700เอ้ย176 บาทนะผมโอ้โห700เฮียอะไรล่ะ ไปครับผม ยังดูเงียบๆอยู่นะผม มันยังไม่โบบาให้เราฮะ ต้องรอจังหวะโบบาหน่อยครับผม ยังมาแบบกระปิบกระปอยนะเหมือนเยี่ยวแมวเลยครับผมโอ้โหอะไรครับเนี่ย หรือว่าเราจะต้องเพิ่มเบ็ดกันไปต่อเนื่องครับผม ฝากแนะนำกันด้วยนะผมแนะนำสำหรับน้องๆหนูๆนะผมในที่ลงเข้ามาดูคลิปบังนะ จังหวะนี้ แนะนำให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะผมโอ้โหพูดยังไม่ทันจบเลยฮะ ฟรีสปินเข้าจนได้ครับผม ไปครับผม bet 5 บาทแรกของเรานะ จะแจกให้เราเลยไหมครับผมน้องสาวถ้ำของเรานะ วันนี้บังก็มากันด้วยเวลา bonus time เหมือนเดิมนะผมใครอยากรู้เวลา bonus time ก็กดเข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม เดี๋ยวบังจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม ไป ต่อเนื่องกันยาวๆฮะ โอ้โห คูณ8นะผมเหลืออีก5หมุนไปฮะ ไหลคูณหน่อยเพื่อนคูณ10ไปแล้วผม 1,000 ดอกนี้ยังไง เรียบร้อยครับผม ได้ไปต่อนะครับผมโอ้โห บิ๊กดอกนี้รู้เรื่องเลยนะผม 1,180 บาท ยังมีแววไปได้ต่อนะผม ยังไม่เคยเจ๊งกับสาวถ้ำเลยนะฮะ เท่าที่บังเล่นมานะผม แต่ก็ไม่ได้เล่นบ่อยนะฮะ ขึ้นบอร์ด bonus time เมื่อไหร่ก็จัดเมื่อนั้นนะผม ขออนุญาตเพิ่ม bet กันไปต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับผม ตอนนี้เรามาที่ 1,500 ไปแล้วนะผมเราต้องเพิ่มกันไปที่ bet 30 บาทฮะเดี๋ยวมันจะไม่เข้าสู่นะผม ยังไง สูตรบังเรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับผมโอ้โหเพิ่มไปที่ bet 30นะฮะมาจนได้ครับผมฟรีสปินนะฮะ อย่างกับล็อก bet ครับผมโอ้โห อย่างวันนี้ขอไหลคูณกันไปก่อนนะผม เอาฟรีเกมมาหรือจะเป็นฟรีเกลือนะผม ไปลุ้นกันเลยนะฮะ แต่ดูท่าทางจะเป็นฟรีเกลือนะผมโอ้โห87 บาท ซองใหญ่ด้วยครับผมโอ้โห เอามีลุ้นอยู่นะผม มีลุ้นว่าจะเป็นกากเพชรนะ โอ้โหมาไหมอีกตัวเดียวเพื่อน ไม่มานะผม เสียดายจัดฮะโอ้โห ถ้ามานี่คือบันเทิงนะผมคูณ10คูณ10คูณ12ไปแล้วเมื่อกี้โอ้โหไหลต่อครับผม เรียบร้อย 2,400 2,500โอ้โห ไหลกันยาวๆ2ทบครับผม เด็ดเลยฮะอย่างนี้เด็ดเลยครับผม เท่าไหร่ดอกนี้เท่าไหร่ปังเข้าไป 5,900 ครับผมโอ้โห เหลืออยู่ที่2หมุนอีกนะครับผม ยังเข้าให้บังอยู่นะฮะเอา600ไปอีกดอกนึง ไหลต่อไหมโอ้โห ได้ไปต่อกันยาวๆนะผม ไปตามสูตรนะ ใส่เบ็ดครับผม จบไปที่ 6,972 บาทนะฮะ ขอล้างกระดานอีกรอบนึงนะผม ฟรีสปินเสร็จเราต้องล้างกระดานกันหน่อยนะฮะ มา บางคนยังไม่เข้าใจกับคำว่าล้างกระดานนะผมคือก็แค่ปั่นเบ็ดทิ้งนะฮะโอ้โหทำไมเข้าใจอะไรยากครับผม ทำไมไม่เข้าใจคำว่าล้างกระดานนะ ยังไง ดอกนี้โอ้โหอีกตัวเดียวเพื่อน มาจนได้โอ้โห ดูดิ มาตามสูตรนะผม5ตัวด้วยเบ็ด50 บาทโอ้โห รู้เรื่องครับผม12หมุนนะฮะ ไป ยังปล่อยเว้าอยู่นะผม เพิ่มคูณบ้างเพื่อน โอ้โห ไม่เป็นไรครับผม ยังมีลุ้นอีก 6-7 หมุนนะไป คูณ8ไปแล้วนะผมคูณ9ไปแล้วคูณ10ไปแล้วนะผมโอ้โห รัวๆครับผมคูณ12ฮะ สวยยังไหลต่อนะผม มาแน่นอนนะดอกนี้บังว่ามาแน่นอนนะผมโอ้โห 2,800สุดๆครับผม คูณ18ไปแล้วนะยังอยู่ที่6หมุนนะผมโอ้โห ดอกนี้เท่าไหร่ป้างเข้าไป 6,040 บาทครับผม โบนัสไทม์อย่างมันนะ ยังไหลต่ออีกดูดิโอ้โห1,560 บาทไปครับผม คูณ22ไปแล้วนะผมตอนนี้ เขามาดอกใหญ่ๆสักดอกนี่คือบันเทิงเลยนะผม ขอพี่หัวแดงก็ได้ครับผม ไอหัวแดงๆอ่ะ หัวม่วงก็ได้ครับผมเอาหมดฮะหัวส้มอะไรเนี่ยมาหมดอ่ะ หัวฟ้าหัวเขียวอ่ะโอ้โหไม่มาสักดอกครับผม 1,100 ฮะไป ยังไง12หมุนของเราครับผม 8,830 บาทนะฮะโอ้โห ก็ยังถือว่ามาได้อยู่นะผมเอ้าโอ้ อะไรครับเนี่ย ฟรีซ้อนฟรีครับผมโอ้โห ฟรีซ้อนฟรีเลยไหมเพื่อน หรือว่ามาหลอกว่าเพื่อนโอ้โห อะไรครับเนี่ยยังไง ฟรีซ้อนฟรีครับผม เรียบร้อย5ตัวเหมือนเดิม วู้ สุดๆจริงๆนะผมเวลา bonus time ของเรานะฮะ ไป ไหลคูณกันยาวๆไปก่อนนะผม จังหวะนี้ หัวม่วงโอ้โหไม่มานะผม ไหลก่อนนะผมคูณ10ไปแล้วนะฮะ แล้วเอช่องแรกไม่เข้าเฉยนะผมโอ้โห อะไรครับเนี่ย ไหลก่อนโอ้โหดูไหลดิ แล้วตัวแพงๆมาไม่เข้านะผมดูดิโอ้โห ไปเข้า JQK อะไรเนี่ยโอ้โห ตายเลยครับผมอย่างเงี้ย เหลืออีกหนึ่งหมุนนะผม จบครับผม ฟรีสปิน50 บาทฟรีซ้อนฟรีนะ ยังได้อยู่ครับผม 1,050 บาทไป มาอีกดอกไหมเพื่อนโอ้โหนี่ถ้ามาอีกดอกนี่คือไม่ใช่แล้วนะผม มันบั๊กแล้วนะฮะ อ่ะไปครับผมเอาเฮ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้โห สูตรไต่เบ็ดมาจัดนะผมวันนี้ ไต่ปุ๊บมาปั๊บเลยฮะ คือเข้าฟรีสปินเสร็จบังจะล้างกระดานไปสัก 2-3 หมุนนะผมแต่นี่มันไม่ทันได้ล้างเลยฮะ โอ้โห ไปครับผมเบ็ด100นะดอกนี้ จะแจกให้เราไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะผมแต่ก็เข้ามาแล้วฮะ เข้ามาแล้วนี่คือของฟรีแน่นอนนะผม บวกแน่นอนนะฮะ ตัวแดงเพื่อนหัวแดงช่องแรกเพื่อนขอหัวแดงสักทีดิเพื่อน กูขออยากเห็นสักทีเพื่อนโอ้โห ไม่มานะผมไม่เป็นไรฮะ 2,000สวย สวยครับผมคูณ16ไปแล้วนะฮะ สวยครับผม ไหลต่อหัวม่วงเรียบร้อยครับผม 2,700 โอ้โห พี่หัวม่วงเรามานะผม เท่าไหร่โอ้โห 5,790 บาท รู้เรื่องเลยฮะ คิดว่าจะไม่มาแล้วนะผม3หมุนสุดท้ายของเรานะฮะ เอา ทักปุ๊บมันไม่มาเลยฮะ 8,800โอ้โห เมื่อกี้แค่ตัวอักษรนะบนดอกนี้ยังไง 12,000 เรียบร้อยครับผม รู้เรื่องเลยฮะฟรีเกมดอกนี้ คิดว่าจะไม่มานะผมมาตอนท้ายจนได้ครับผมโอ้โห คิดว่าจะจบแบบนิ่มๆแล้วให้บังปั่นต่อนะผม แตกเฉยฮะ 20,200 เอ้ย 22,160 บาทโอ้โห ลิ้นพันเลยครับผม ก็จบไปที่ 35,589 บาท.99นะผมอะไรครับเนี่ยเป็นอะไรครับเนี่ยโอ้โหตบปากตัวเองหนึ่งที ไปครับผม ล้างหัวคิวเหมือนเดิมนะฮะ 2-3 ทีพอดีใจครับผมไป เบ็ด200กันต่อครับผมไม่เข้าให้บังเหมือนเดิมนะ เมื่อกี้บังขึ้นเบ็ด100ปุ๊บมันมาเลยนะผมดอกนี้มันยังไหลต่อให้ฮะ ไม่เข้าก็ไหลต่ออยู่ครับผม เข้าขำๆ 1,000 นะผม ยังไงไม่ไหลเฉยครับผมโอ้โหเบ็ดกันไปอย่าไปหยองครับผมเบ็ด200ยาวๆฮะ ดอกนี้มีลุ้นมีลุ้นอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห ฟรีเกมติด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 กันจัดๆเลยนะผมโอ้โห แตกบ้างไม่แตกบ้างนะครับผม รวมๆกันมานี่คือกำไรตลอดนะผมโอ้โห ยังไง ใครที่กดเข้ามาดูคลิปบังแล้วยังไม่กดติดตามแล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของบังนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะผมใครอยากมาร่วมสนุกกับบังนะกดเข้าจอยเข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเดี๋ยวบังจะทิ้งลิงก์ไปเลย 43,000 โอ้ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับผม มัวแต่พูดมากนะโอ้ พูดมากพูดเยอะปากเปียกครับผม อะไรครับเนี่ย บันเทิงเลยครับผมดอกนี้ มาแบบไม่ทันตั้งตัวนะผมโอ้โห 44,000 ไป ปล่อยว่าวแน่นอนครับผม3หมุนนี้บังเชื่อเลย 3 step มึงอะ โอ้โห จบที่โอ้โหนี่ 44,000 มาดอกเมื่อกี้ดอกเดียวเลยนะผมโอ้โห กับเศษมา60 บาท เมื่อกี้ดอกเดียวเลยครับผม 44,000 คิดว่าจะไม่มานะผมมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยฮะ โอ้โห ยังไง มีวิเวลมาอยู่ผมก็ไปต่อที่เบ็ดสูงสุดเลยแล้วกันนะฮะ ถ้าฟรีสปินยังล่วงมาอย่างนี้ scatter ยังล่วงมาอย่างนี้คือ มันหยุดไม่ได้จริงๆครับผม แนะนำกันด้วยนะผมแนะนำให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะผม ไม่แนะนำให้ทำตามนะฮะแบบนี้ได้แล้วถอนนะผม แล้ววายมาเต็มแผงอย่างนี้โอ้ แล้ว scatter เข้า3ช่องแรกไปด้วยนะผม โอ้โห4ตัว เรียบร้อยครับผม แต่วายไม่มีผลนะฮะโอ้โหอะไรครับเนี่ยอุตส่าห์ตื่นเต้นในสัตว์ ไม่เป็นไรครับผมขอไหลคูณกันไปก่อนนะจังหวะนี้5,700ไปครับผม เข้าคำนะฮะ ไหลคำเขา 1,400ไปแล้วผมโอ้โหดูดิ ไม่ big win ด้วยนะผม 7,800ยังไง ไหลต่อเพื่อน สวย โอ้โห20,000ดอกนี้ รู้เรื่องครับผม รู้เรื่องทุกบิ๊กเลยฮะ สุดยอดนะผม สุดยอดจริงๆฮะ อย่าลืมนะผม ฝากกดจอยเข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะผมใครที่อยากเข้ามาร่วมกิจกรรมกับบังนะฮะ กลุ่มบังนี่คือมีทุกอย่างจริงๆครับผม ไม่อยากจะคุยฮะพอแล้วผม เดี๋ยวโดนแบนนะไปครับผม ยังไง 43,000 หัวส้ม3แถวนะผม5ตัวเมื่อกี้ โอ้โห ไอหัวส้มเรามานะผม รู้เรื่องเลยฮะ ดอกนี้น่าจะหนักสุดนะผมเบ็ด400นะฮะ ไป 52,000โอ้โห เรียบร้อยดีเลยครับผม 83,000ไป ได้เวลาผม ได้เวลาถอนนะจังหวะนี้ ขอเบ็ดปั่นล้างหน้ากระดานไปหน่อยสักนิดแล้วกันนะผม ทีหลังกลับมาเนี่ยมันจะได้ไม่มีแบบ เอาอะ ตามนั้นแล้วครับผม แล้วก็อย่าลืมนะผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บังกันด้วยนะผม จังหวะนี้บังก็ขอกราบลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะผม สุดๆฮะใครอยากรู้เวลา bonus time ก็อย่าลืมนะครับคลิกเดียวเท่านั้น คลิก ไปแล้วผมสวัสดีครับ